เราไปเปิดคลิปบนรถไฟดีกว่าปะ ใครแล้วคนกดจะนั่งยังไงอะ
A few minutes later.
ออก รถออก สโนไวท์เร็วๆมันจะ
ด้วย ตายแน่กูตายแน่ตายแน่
สโนไวท์สู้ๆนะ ลุงเป็นไงบ้างลุง
สบายดี เหมือน จะไปนั่งแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีใครไปไหนอะ ไอสโนไวท์เชิญดูศพมา
ลุงทำอะไรกูยกนะ
ใครเขาทำอะไรกันวะ
บอส
มันต้องโดนแบบนี้ทุกรอบ
บอส เฮ้ยลุงนี่กูยก
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
มีกล้ามมีกล้ามทำอะไร
แข่ง
เฮ้ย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 
ทำอะไร
ช่วยด้วย
ทำอะไร
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ในเกม
โอ้ย
Human Fall Flat Human Fall Flat เนี่ยเป็นเกมเล่นกับเพื่อนนะครับเป็นเกมใน Steam แต่เกมเนี้ยเสียเงินนะ
319 บาท
319แต่มันจะมีช่วงลดราคาด้วย เกมเนี้ยอยู่กันแบบ
ยืมหัวก่อน
ครอบครัวนี่ช่วยกันดึงไม้ออก แล้วเราก็หาทางออกไปแต่กูว่า
อื้อ
ไม่ไม่
มันทำอะไรได้อ่ะ
เฮ้ยนี่มันทำอะไรได้อ่ะ
เฮ้ยมันโยกมันโยกเอ้ยใครก็ได้เกาะไอ้ถ้วยหน่อย เกาะ
ทำไมอะอะไรปะ
อุ้ยหนักจังวะ
โอ้ อื้อ
อ้าวอุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
กำแพง
นี่คืออะไรอ่ะ
โหดเปล่าเขา
ไม่เขาแล้ว
เฮ้ย
นี่เกาะมาดิเกาะมาดิเกาะมาดิ
โอ้คงมี กูคนเดียวที่ไปไม่ได้
มาดิมาดิ
เฮ้ยเอ้าดูมันนี่
อันนี้คืออะไร
คือมันค้ำอยู่ปะ เอาหินออก เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอากล่องมาลองเปล่า
นั่นไงแล้วก็ให้สโนไวท์ดึงคันโยก ให้เราข้ามไป
อย่า
นี่เหรอ อ้าว
เข้ามาติดเองอะเข้ามาติดเอง
มึง
นี่ไง
มึง
อ้าว
มันรูด
มันหลุดลงมา
แล้วทำไงอ่ะ
เอ้า
12 seconds later.
เฮ้ยมันแข็ง
เวียน
เอาต้องเอาไม้นี่มาทุบแน่เลยไอ้ทุบไม้เนี่ย
เกินอ่ะ เฮ้ยหลบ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 
ลบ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 
อุ้ย เอ้า
ก็โคตรกรรมกรเลย
ไอวินา
เฮ้ย
วินา วินาเดี๋ยวกูควบคุมเองเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
ไปไหนอะ มันให้ไปไหน
มันต้องเสียสละเว้ย
ไม่รู้ ไอวินาทรงตัวทรงตัววินาทรงตัวอย่าล่วงนะล่วงคือจบนะ
เออ
เฮ้ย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 
วินา
ไป
มึงขยับดิ
ผ่านแล้ว
อ่า อ่ะซ้ายอ่ะลุง โดดโดดโดดลุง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 โดด
อ่ะ
เออ
ชิบหายแล้ว
อ่ะเฟรมเฟรมอ่ะเฟรมต่อไปเฟรม
อุ๊ย
เออ โอ้ยลุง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 โอ้ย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 
มันมาที่เดิม
อุ๊ย
โอ้ย
มึง
อย่าปล่อยอย่าปล่อยนะ
อย่าปล่อยมือนะ อย่าปล่อยมือนะ
เฮ้ย มันติดขยับไม่ได้
ช่วยด้วย
บอสช่วยด้วยบอส
อีเวน เฮ้ย
กระโดดลงที่เดิมข้างล่าง ใช่ปะเนี่ย
วิยา อีบอส
ขอขึ้นด้วยสิ
เบิร์ดไส้มาหลายรอบแล้วไอเด็กเนี่ย
แล้วกูจะไปยังไงเอาเออเอา
กูเบิร์ดไส้มาหลายละ กูเบิร์ดไส้มานานละ
ไม่มันขึ้นไปยังไงอะ
ปล่อยสองคนนั้นไปมานี่ มานี่
กูเบิร์ดไส้มานานละ
โอ้ยอย่าทำเด็ก
กูขี้เกียจเริ่มใหม่
มานี่
มึงปล่อยมือเลยเนี่ย
ตั้ง
ไปบอกกูจะโดน
วีนะเกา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 ะวีนะ หนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยลุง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 ไปเอาลุง ลุงอย่าลุงอย่าปล่อยนะ
สโนไว้ดู
ไม่ดีนะ
สโน
หนูหนูจ๋ายอมไปเถอะ
มันไปทีละคนเอ้าไปคนแรก
ดูนี่มันจะไปยังไง
เมื่ออันนี้มัน ทางออกหรือเปล่าเนี่ยมันมีรูปทางออกอ่ะ
เราต้องใช้แรงส่งเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แรงเหวี่ยงหรือเปล่า
เฮ้ย
ใช่มันต้องใช้แรงเหวี่ยง
เอาเหรอ
สโนไวท์มาเราต้องไป5 คน
ไม่แล้วไปฝั่งไหนเอ้ยอันนี้ถ่วง
สโนไวท์ เกาะตูด
อันนี้ถ่วง อันนี้ถ่วง
หนึ่งสองสาม
บน
เอาละทุกคน
ล่าง
เราจะ ไป
เหมือนในนี่
บน
สู่
เลยอะ
อิสรภาพหนึ่ง
เออ
หลัง
ยัง
หน้า
ลิงลบ
หลัง
ลิงลบ
เอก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 
ลิงลพบุรี
เจี๊ยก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 
มึง
เจี๊ยก
ยัง
เจี๊ยกเจี๊ยก
มึง
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
เอ้ยเอ้ยใครเจียกวะ
อุ้ยอุ้ย
ใครเจียกวะ
เจี๊ยก
เอ้า มันดูไปไวกว่านั้นนะแบบเนี้ย
มึงใกล้ละ
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้
อีเด็กปล่อยปล่อยมือลงไป
กูกำลังพยายามอยู่หรือ
เอ้า
ไอ้สัตว์ เอออุ้ย
เออโอ้ยโอ้ย
เยอะ
<laughs>
อันนี้ไม่น่าใช่ละ
เอ้ยจับผิดแล้ว
ไปเวียง
เออช่วยกันกดช่วยกันกด
เออ ช่วยกันกดเออช่วยกันกด
เนี่ยแรงละเริ่มแรงละเริ่มแรงละ
เอออีวีนากด ปะหน้าหลังหน้าหลังพอมันต้องกดย้ำย้ำอีกเหี้ย
คือมันเปิดปิดขึ้นคนเดียวเรื่อยๆโคตรตึง
ถึงแล้วอึ๊บ
ไกลแล้วไกลแล้วเฟฟ
เอา
เฮ้ย
ปล่อย ปล่อย
เอ้า
เอาจบเลย ก็คือเราทุกคนผ่านด่านวิศวะแบบค่อนข้างแบบ easy very good มาก
มาหนึ่งสองสามไป
นี่พวกหยุด
เออใกล้แล้ว
หยุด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 
เฮ้ยหลุดแล้ว
อย่าหยุด ถ้าเกิดทุกคนนะครับอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยออกจากที่นี่ได้นะ
ปล่อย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 
ติดตาม EP หน้ากันเลยในเกม
<laughs>
Human Fall Flat สรรษา
แทนนี่ปล่อย
อยากดูอ่ะ ขอดูนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้จ้า
<laughs> อยากดูอะ